ในตำนานญี่ปุ่น อิซานามิและอิซานางิ เป็นเทพเจ้าแห่งการสร้าง ที่ได้รับคำสั่งจากเทพเจ้าสูงสุดให้ไปสร้างโลกมนุษย์ ซึ่งในขณะนั้นโลกก็ยังเป็นเพียงทะเลและความว่างเปล่าเท่านั้น เทพเจ้าทั้งสองได้ถืออามาโนะมิฮาชิระ ซึ่งเป็นคบเพลิงศักดิ์สิทธิ์ลงมายังพื้นโลกเพื่อนำไปสร้างโลกใหม่ อิซานางิและอิซานามิได้เริ่มต้นการสร้างเกาะแรกที่เรียกว่าโอคินาชิมะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของดินแดนบนโลก สวัสดีครับ พบกับผม MaYu Studio วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของอิซานามิและอิซานางิ เทพผู้สร้างสรรค์โลก หลังจากการสร้างเกาะแรก อิซานามิและอิซานางิได้เริ่มสร้างสิ่งมีชีวิตและภูมิประเทศเพิ่มเติม ในขั้นแรกพวกเขาได้สร้างสัตว์และพืชพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนโลกใหม่ การสร้างมนุษย์นั้น อิซานามิและอิซานางิได้เริ่มสร้างมนุษย์เพื่อเติมเต็มโลก ในขบวนการนี้ อิซานามิได้สร้างผู้หญิงคนแรกของโลก โดยใช้การล้างหรือการทำความสะอาดจิตใจ และอิซานางิได้สร้างผู้ชาย ต่อมาพวกเขาพบว่ามีการบรรลุผลลัพธ์ที่ไม่ถูกต้องในกระบวนการสร้างมนุษย์ ในขณะที่อิซานามิสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ เธอได้ล้มป่วยหนักและเสียชีวิตไป เธอได้ลงไปในยมโลกหรือยูโค ซึ่งเป็นโลกที่มีอยู่ของคนตาย ในโลกใต้ดินนี้ อิซานามิได้กลายเป็นเทพีแห่งความตาย อิซานางิไม่ยอมรับการสูญเสียของอิซานามิและตัดสินใจที่จะลงไปในยมโลกเพื่อพยายามนำเธอกลับมา แต่เมื่อเขาลงไปถึง เขาพบว่าอิซานามิได้เปลี่ยนไปเป็นเทพีแห่งความตายเสียแล้ว และไม่สามารถกลับมายังโลกของคนเป็นได้อีก การแยกกันและการล้างความไม่บริสุทธิ์ อิซานางิกลับมายังโลกและทำพิธีล้างความไม่บริสุทธิ์ที่แม่น้ำ เขาทำการล้างตัวเองด้วยน้ำเพื่อที่จะสะอาดและสร้างเทพเจ้าใหม่ๆ ในขบวนการนี้ อิซานางิได้สร้างเทพเจ้าใหม่หลายองค์ รวมถึงอมรเทระสุ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าหลักของศาสนาชินโต และถือว่าเป็นบรรพบุรุษของจักรพรรดิญี่ปุ่นอีกด้วย ซูซาโนโอะ เทพเจ้าแห่งพายุและทะเล Tsukuyomi เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ ตำนานของอิซานามิและอิซานางิไม่เพียงแค่เป็นเรื่องราวการสร้างโลก แต่ยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและศาสนาของชินโตในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในเรื่องราวของเทพเจ้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และพายุ ตำนานนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดที่เกี่ยวกับการเกิดและการตาย รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างเทพเจ้าและโลกมนุษย์ในศาสนาชินโต อิซานามิและอิซานางิเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างและการทำลาย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของวงจรแห่งชีวิตและธรรมชาติ นอกจากนี้ อิซานามิและอิซานางิได้สร้างเทพเจ้าอื่นๆ นอกจากอะมะเทระสุ สุซาโนโอะ และสุคุโยมิ ซึ่งบางเทพเจ้าเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีในตำนานญี่ปุ่น และมีบทบาทสำคัญในศาสนาชินโต เทพเจ้าอื่นๆที่สร้างโดยอิซานามิ โอโมะคุซุชิ เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์และธาตุดิน ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่สร้างต้นไม้และพืชพันธุ์ คุรุสมิ เทพเจ้าแห่งหิมะและฤดูหนาว เทพเจ้าอื่นๆที่สร้างโดยอิซานางิ อะมะเทระสุ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าหลักของศาสนาชินโตและบรรพบุรุษของจักรพรรดิญี่ปุ่น 2. สุซาโนโอะ เทพเจ้าแห่งพายุและทะเล ผู้มีชื่อเสียงในเรื่องการต่อสู้กับมังกรและปกป้องผู้คน สุคุโยมิ เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าอื่นๆอีกที่สร้างโดยอิซานางิในบางตำนาน ซึ่งอาจมีความแตกต่างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาและการตีความหมายของแต่ละภูมิภาค อย่างเช่น เทนจิน เทพเจ้าแห่งการศึกษาและการเขียน ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าที่สำคัญในการศึกษาและการเรียนรู้ คามิ ชื่อรวมสำหรับเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาชินโต ซึ่งอาจมีการสร้างหรือการเกิดจากเทพเจ้าหลัก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ